สวัสดีครับ พบกันที่ช่อง TDEDCLUB กันอีกเช่นเคย วันนี้จะพาไปทำกำไรจากการวิเคราะห์ฟุตบอล ไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกคู่ระหว่าง สลิโก้โรเวอร์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมวอเตอร์ฟอร์ด เหตุราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านสลิโก้โรเวอร์เป็นฝ่ายต่อราคาที่เสมอลบห้านะครับ จะลงเตะกันที่สนามเดอะโชว์กราวเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีของค่ำคืนนี้ครับ เจ้าบ้านสลิโก้โรเวอร์กำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากอย่างยิ่งครับ พวกเขาจมอยู่ที่ก้นตาราง โดยมีเพียง สิบสอง แต้มเท่านั้นนะครับ นั่นหมายความว่าทุกแต้มมีความหมายมหาศาลสำหรับพวกเขาในตอนนี้ การที่ทีมอยู่ในสถานการณ์คับขันเช่นนี้ย่อมกระตุ้นให้ผู้เล่นมีความกระหายชัยชนะอย่างเต็มที่เพื่อคว้าแต้มสำคัญนี้ไว้ให้ได้ครับ ในแง่ของขุมกำลังสลิโก้โรเวอร์มีข่าวดีครับ เมื่อวินสัน วาวูลูกองหน้าของทีมกำลังพยายามอย่างหนักเพื่อโอกาสในการลงสนามเป็นตัวจริง ซึ่งอาจจะเพิ่มมิติในแนวรุกให้กับทีมได้ครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนวอเตอร์ฟอร์ด ดูจะอยู่ในสถานการณ์ที่สบายใจกว่าเล็กน้อยครับ พวกเขาอยู่อันดับที่ แปด ของตาราง โดยมีแต้มห่างจากโซนตกชั้นถึง สิบ แต้ม ซึ่งถือว่าอยู่ในจุดที่ค่อนข้างปลอดภัยในตอนนี้ครับ ถึงแม้จะอยู่ในโซนที่สบายใจกว่า แต่วอเตอร์ฟอร์ดยังคงต้องเผชิญกับความท้าทายสำคัญครับ นั่นคือการขาดหายไปของโลวันแมคโดนัลล์กองหลังตัวกลางคนสำคัญซึ่งจะถูกแบนหนึ่งนัด เนื่องจากสะสมใบเหลืองครบตามกำหนดครับ การขาดผู้เล่นหลักในแนวรับย่อมส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของทีมแน่นอน ทัศนะในเกมนี้นะครับ จากสถานการณ์ของทั้งสองทีมครับ สลิโก้โรเวอร์มีแรงจูงใจในการคว้าชัยชนะในเกมนี้มากกว่า ต้องการแต้มเพื่อหนีตนตกชั้นย่อมเป็นแรงผลักดันมหาศาลให้กับผู้เล่นเจ้าบ้าน นอกจากนี้สถิติการพบกันครั้งล่าสุดในลีกก็ยังเป็นประโยชน์ต่อเจ้าถิ่น เพราะพวกเขาเคยบุกไปถล่มวอเตอร์ฟอร์ดถึง สี่ศูนย์ ซึ่งอาจจะส่งผลต่อความมั่นใจของทั้งสองทีมในทางที่ต่างกันครับ เมื่อพิจารณาจากปัจจัยทั้งหมดรวมถึงความกระหายของสลิโก้โรเวอร์และการขาดผู้เล่นคนสำคัญของวอเตอร์ฟอร์ด คาดการณ์ว่าทีมเยือนจะต้องกลับบ้านมือเปล่าในเกมนี้ครับ เกมนี้ได้ใจให้บอลต่อ เห็นควรเลือกเชียร์สลิโก้โรเวอร์เหมาะสมกว่าครับ เอาละครับ ขอให้ปังๆกันทุกคนนะครับ ชอบก็จัดขัดก็สวน ใครที่ยังไม่มีที่ลงทุนผมจะส่งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้กับช่อง TDEDCLUB ของเราด้วย เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ